เมตตา เมตตาธรรมของพระพุทธเจ้า เมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเข้าเมตตาเข้าก็กลายเป็นความวิมุตติหลุดพ้นได้ เห็นบุคคลอื่นสัตว์อื่นเดือดร้อน มีความ เมตตาสงสาร แต่เมตตาต้องประกอบไปด้วยปัญญาไม่ใช่ ถ้าเมตตาประกอบไปด้วยราคะ มันก็ไม่ใช่เมตตาของพระพุทธเจ้า ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอันข้างหลังนี่แหละ เมตตาประกอบไปด้วยราคะ เห็นบุคคลอื่นสัตว์อื่นได้รับความเดือดร้อนความรู้เมตตาสงสารเขา สุดท้ายก็กลายเป็นความเสน่หา พระเณรเหมือนกันบวชมา หวังแต่จะเอา ความเมตตานำหน้า แต่ไม่รู้วิธีไม่รู้แนวทาง ก็ไปเมตตาเขาเสียหมด สุดท้ายก็แพ้ราคะในใจตัวเอง จำเป็นต้องสิกขาลาเพศออกไป สร้างครอบสร้างครัวมีลูกมีเมีย อันนี้เรียกว่าเมตตาที่ประกอบไปด้วยราคะ เมตตาของพระพุทธเจ้าเป็นเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเพื่อความหลุดพ้น เมื่อเมตตาเข้าบ่อยๆบ่อยๆจิตใจมันก็เกิดความ อ่อนโยน จิตใจมันก็เกิดความนอบน้อมถ่อมตน ไม่แข็งกระด้าง ไปไหนมาไหน เห็นบุคคลอื่นสัตว์อื่น เดือดร้อน มันก็เมตตา สงสาร รักใคร่ หวังให้บุคคลอื่นสัตว์อื่น ได้รับความสุขหวังอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นพ้นจากความทุกข์ อันนี้เรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติ ความเมตตาทำให้จิตหลุดพ้นได้ เมื่อเจริญเมตตาอยู่บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า จิตนี้มันก็จะมีความอ่อนโยนละมุนละไมละเมียดละไม จิตนี้ก็จะมีความ สง่าผ่าเผย ไม่ กระด้างกระเดื่อง จิตจะเป็นจิตที่สุขุมนุ่มลึกคัมภีรภาพ จิตจะเป็นจิตที่ สะอาดสงัด ด้วยความเมตตา ทำไมถึงเรียกว่าสงบสงัดสะอาดก็เพราะมันไม่มีแรงริษยา มันไม่มีแรงอาฆาต มันไม่มีแรงอาฆาตมาดร้าย มันไม่มีแรงปองร้าย เห็นบุคคลอื่นสัตว์อื่น ได้ดีมันก็พลอยยินดีด้วย แสดง มุทิตา แสดงมุทิตาจิต คือความพลอยยินดีด้วย เห็นบุคคลอื่นสัตว์อื่นได้ดี ก็มีความยินดีด้วยเรียกว่ามุทิตาธรรม เห็นสัตว์อื่นบุคคลอื่นเดือดร้อนเร่าร้อน ก็เรียกว่าเมตตาธรรมกรุณาธรรม เห็นคนไหน เห็นสัตว์อื่นบุคคลอื่น นินทาเจ้าของ กลั่นแกล้งเจ้าของ นินทาว่าร้ายตัวของพวกเราเอง ก็อุเบกขา วางเฉย ไม่ไปสนใจไม่ไปเอามาใส่ใจ ไม่ไปเอามาปรุงมาแต่ง ให้เป็นสัญญาอารมณ์ ไม่เอามาปรุงมาแต่งให้เป็น ชนวนเหตุทำให้จิตใจของตนเอง มันเป็นทุกข์ จิตใจมันมีแต่ความ ละเมียดละไม จิตใจประกอบไปด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เรียกว่าเจริญ วิหารธรรม เรียกว่าพรหมวิหาร พรหมวิหารก็เป็น วิหารธรรม ธรรมสำหรับผู้ที่จะฝึกใจของตัวเองให้ประเสริฐ ธรรมสำหรับผู้ที่จะปกครอง คนธรรมสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ ที่ปกครองลูกน้องถ้าเป็น องค์กรก็เจ้านาย ประธานบริษัทปกครองลูกน้องถ้าเป็นใน วัดก็เป็นสมภารวัดปกครองพระเณรเถรชี ถ้าเป็นในครอบครัวก็เป็น หัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่ปกครองลูกหลาน ถ้าเป็นในโรงเรียนก็เป็นผู้อำนวยการปกครองโรงเรียน ดูแลคณะครูนักเรียนนักการภารโรง ถ้าเป็นข้าราชการตำรวจก็เรียกว่าเป็นผู้บัญชาการ เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุด ถ้าเป็นข้าราชการทหารก็เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ถ้าเป็นในโรงพยาบาลก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล เหล่านี้เป็นต้น นี่คือ วิหารธรรม ธรรมสำหรับ ผู้บริหาร ที่จะนำ ธรรมเหล่านี้มาบอกมาสอนแก่บรรดา ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ถ้า ตีความหมายตรงตัว พรหมวิหาร วิหารแปลว่าที่อยู่ พรหมก็คือผู้สูงสุดผู้อยู่เป็นใหญ่ผู้อยู่ที่สูง เครื่องอยู่ ของ ใจของผู้เป็นใหญ่ หรือธรรมอันเป็น เครื่องอยู่เป็นสรณะของผู้ที่ปกครอง คนหมู่ใหญ่ ก็แปลอย่างนี้ได้ไม่ผิด ท้ายที่สุดก็คือปกครองใจเจ้าของนั่นแหละ ปกครองใจเจ้าของให้มีเมตตา จากที่มันเคย อิจฉาตาร้อนก็มีความยินดีพอใจ เห็นบุคคลอื่นสัตว์อื่นได้ดีด้วยก็อนุโมทนาด้วย ไม่ไปแสดงความอิจฉาริษยาบุคคลอื่นสัตว์อื่น จิตใจของคนอื่น นี่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติใจของตนเองไปในตัว นี่ฉะนั้นท่านจึงให้เมตตากัน อย่าอาฆาตมาตร้ายอย่า น้อยเนื้อต่ำใจอย่าโกรธอย่าเคืองกัน เราท่านเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกันเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนกัน มีอะไร ไม่ให้โกรธเคืองกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันเมตตาซึ่งกันและกัน ทุกคนต่างมีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นเกิดขึ้นมาไม่มีใครประเสริฐมาตั้งแต่วันเกิด ทุกคนประเสริฐด้วยกันหมดคือเป็นมนุษย์สมบัติคือเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่จะให้จิตใจของคนเรามาเหมือนกันมันก็ไม่ได้จะให้มาคิดเหมือนกันมันก็ไม่ได้ จะให้มาทำเหมือนกันมันก็ไม่ได้ ท่านจึงให้เปิดโอกาสให้กันและกัน ความผิดพลาดมันมีด้วยกันทุกคนทุกรูปทุกนาม ไม่มีใครไม่มีข้อผิดพลาดในการใช้ชีวิตแต่ละคนแต่ละผู้แต่ละนาม ท่านจึงให้มีความเมตตากรุณา ต่อกันและกันไม่เบียดเบียนกัน ให้โอกาสซึ่งกันและกัน เห็นคนอื่นทำผิดเห็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์องค์เดียวกันทำผิดก็เตือนกัน นี่ฉะนั้นท่านจึงให้มีหลักธรรมหลักวินัย เป็นข้อปฏิบัติ เพื่อให้ทุกคนเข้ามาแล้วมา เอาหลักเหล่านี้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินในการ ปฏิบัติในการ ดำเนินวิถีของจิต ให้มันเดินไปถูกทิศถูกทางไม่หลงทาง ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์องค์เดียวกัน เข้ามาเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์องค์เดียวกันเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าด้วยกัน จำเป็นจะต้องเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยของจิต ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้า กลายเป็นธรรมของพระเทวทัตไปเสียอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ เมตตาสงสารซึ่งกันและกัน ต่างคนต่าง รักตัวกลัวตายรักสุขเกลียดทุกข์ เกิดมาเป็นสัตว์ร่วมโลก ร่วมเกิดร่วมตายร่วมแก่ร่วมเจ็บด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น โลกคือหมู่สัตว์ ไม่ว่าคนว่าสัตว์เกิดมารักตัวกลัวตายรักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะเกลียดสุขรักทุกข์ ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอด ขนาดเหยียบน้ำมันเจ็บก็ยังต้องรีบนั่งลงดูเลย ขนาดเหยียบแก้วเลือดกระซิบออกนิดเดียวมันก็ยังรีบนั่งลงล้างแผลเลย นั่นแสดงถึงจิตที่รักตัวกลัวตายรักสุขเกลียดทุกข์ นี่ฉะนั้นจึงให้มีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกัน มาวัดมาวาก็ให้มาเจริญ ธรรม เจริญวินัย มาเช้าชามเย็นชามก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร พระเณรเหมือนกันอยู่เช้าชามเย็นชามก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ทำไมภาวนา ออกพรรษาก็อย่าให้จิตใจมัน ออกจากศีลจากธรรม ออกพรรษาก็ให้จิตใจมีความ ตั้งมั่นมั่นคงในหลักธรรมหลักวินัยในหลักปฏิปทา เครื่องดำเนิน ที่เคยดำเนินมา ไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา วันคืนล่วงไปล่วงไปมันก็เป็นเพียงสมมุติเท่านั้นแหละ วันๆมีแต่มืดกับสว่างโลกอันนี้มีแต่มืดกับสว่าง เดี๋ยวตะวันตกดินตะวันลับขอบฟ้าแล้วก็มืด พอตอนเช้าตะวันโผล่มาก็แจ้งสว่างขึ้นมา มีสองอย่างในโลกอันนี้มีแต่มืดกับแจ้ง มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ เหล่านั้นมาสมมุติเอากันทั้งนั้น มาสมมุติขึ้นด้วยกันทั้งนั้น สมมุติเป็นหญิงเป็นชายสมมุติว่าสวยว่างามสมมุติว่าอันนี้เป็นบ้านเรือนเงินทองสมมุติว่าอันนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้ แต่สุดท้ายแล้วก็ ร่างกายแตกดับทำลายขันธ์ชีวิตถึงแก่ความตายร่างกายแตกดับไป สมบัติพัสถานบ้านเรือนเงินทองข้าวของเครื่องใช้ ก็ไม่สามารถที่จะนำเอาไปได้สักอย่างเดียว สิ่งที่มาสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของเราของเราฝากไว้กับโลกอันนี้ทั้งหมด ไม่มีใครเป็นเจ้าของได้ ปล่อยไว้เป็นสมบัติของโลกโดยกันทั้งนั้น แล้วเราจะเอาอะไรเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นี่ย้อนกลับมาถามใจเจ้าของ เราอยู่เพื่ออะไร ความตายคืบคลานมาทุกวันทุกวันทุกวัน เกิดอีก5 นาทีข้างหน้าเป็นเวลาตายของเรา เราได้เตรียมตัวไว้หรือยัง อะไรจะเป็นสมบัติติดใจของเราที่ไปสู่สัมปรายภพในปรโลกเบื้องหน้า ไม่ใช่ตายไปแล้วเอาพิธีกร มายืนอ่านประวัติหน้าศพ เรื่องดีๆนะเอามาคุยหมดเอามาอ่านหมด เรื่องไม่ดีไม่เอามาอ่าน มันก็ฝังอยู่ในจิตใจของตนของตนนั่นแหละเรื่องกรรมดีกรรมชั่วก็ ไม่จำเป็นจะต้องมาประกาศเกียรติคุณอยู่หน้าศพวันที่เราตายนอนแนบนิ่งอยู่ในหีบศพหน้าเชิงตะกอน กำลังจะทำชาปนกิจอยู่บนจิตกาธานอันนั้นไม่เป็นประโยชน์อันใดดอก ต้องหมั่นฝึกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอันนี้ต่างหากที่จะเป็นคุณ คุณก็คือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ คุณก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นแหละ สร้างให้มี มันไม่มีก็สร้างให้มันเกิดขึ้นมาในใจของเรา มันไม่เป็นก็สร้างให้มันเป็น ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในอัตลักษณ์ของความเป็นลูกศิษย์พระกรรมฐาน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยความ สงบสงัด การไปการมาการเดินการเหินมีความเสงี่ยมเจียมตัว ไม่กระโตกกระตากการพูดการจาการวางตัว เหล่านี้เป็นการฝึกหัดตนของตนทางนั้น นี่เรียกว่ามาวัดมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลา ไม่ใช่มาเช้าชามเย็นชามไม่ใช่มาส่งเดชเฉยๆนี่ท่านจึงให้ฝึกตนของตน กิจวัตรข้อวัตรแต่ละวันแต่ละ เช้าแต่ละเย็น มีอะไรบ้างช่วยกันตรวจสอบ ญาติโยมฝ่ายญาติโยม ช่วยกัน เช็ดถาดเช็ดถาดเหลี่ยมถาดกลมเช็ดถ้วยโถชามล้างเสร็จก็เช็ดเก็บให้แห้ง เหมือน หลวงพ่อสอนญาติโยมที่อยู่วัดอ้อมแก้ว เสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่เข้าทางเรียงไว้เป็นแนวเป็นแถวไม่ให้ละเกะละกะ ข้าวของเครื่องใช้อยู่ในโรงครัวก็เก็บให้มันเป็นระเบียบอย่าให้มันกระจัดกระจาย ใช้หยิบออกมาจากตรงไหนต้องหยิบกลับไปตรงนั้น พระเณรเหมือนกันใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวใช้จากตรงไหนหยิบออกจากตรงไหนก็เอากลับไปไว้ที่เดิม การ หยิบของจับของอะไรก็แล้วแต่อยู่ในวัดให้มีความเป็นระเบียบ แม้กระทั่งอยู่ในกุฏิกุฏังตัวเอง ตอนเช้ามา สังกะลีเด็กวัด เตรียมตัวเตรียมขับรถ ล้างรถเช็ดรถ ไว้ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ต้องนั่งรถไป4 กิโลไปกลับก็8 กิโล ดีหน่อยแล้วมันห่างหมู่บ้านไม่มีเสียงเอิกกระเลิกคึกขนอง มันสงบสงัดวัดเรามันภูมิประเทศมันเหมาะมันสัปปายะ ฉะนั้นสถานที่สัปปายะบุคคลก็ต้องสัปปายะ อย่าทำจิตใจของตัวเองให้ ล่าเริงในเรื่องของโลกของสงสาร ให้ล่าเริงในอรรถในธรรมในวินัยอันนี้เป็นสิ่งที่น่า ยกย่องสรรเสริญเป็นสิ่งที่น่าแซ่ซ้อง ตอนเช้าก็ สังกะลีก็เตรียมถังจกบาตร เช็ดรถล้างรถตรงไหนมันไม่สะอาดก็เช็ดออกกวาดออกถูออก ไม่ใช่พากันทอดธุระไม่เอาใจใส่ พระเณรก็ต้องช่วยกันตรวจสอบข้อวัด อันไหนมันบกพร่องอันไหนมันไม่เรียบร้อยสายตานี่กวาดไปอย่าให้มันเป็นตาไม้ไผ่ มีตาต้องให้มีแววของธรรมเราเป็นนักบวช เอามือจับดูหัวตัวเองหัวโล้นๆเนี่ย ทำอะไรมันต้องมีสติ มันอายญาติโยมเขานะบางทีญาติโยมเขา ไม่ได้ปลงผมปลงคิ้วไม่ได้ใส่ผ้าสีกลับ แต่จิตเขานี่ประกอบไปด้วยสติทุกกระเบียดนิ้วทุกอิริยาบถ นี้เราเป็นพระเราฝึกไม่ได้อย่างโยมมันน่าอายเขานะ บางทีเขาฝึกดีกว่าเราแต่เขามากราบเราอย่างเงี้ย มันอายไหมอ่ะ ต้องฝึกตัวเองให้เป็นพระให้ใจมันเป็นพระ อย่าให้ใจเป็นยักษ์เป็นมาร อย่าให้ใจเป็นโลกเป็นสงสาร ฝึกให้ได้ เราเป็นม้าพระพุทธเจ้า เราอยากให้ญาติโยมอยากให้เรื่องของโลกจูงจมูกไปใช้งาน ถ้าเปรียบเสมือนก็เราเป็นวัวเป็นควายของพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้าใช้งานให้ธรรมของพระพุทธเจ้ามาบรรเลงอยู่ในจิตของนักบวช ไม่ใช่ให้เรื่องของโลกเรื่องของสงสารไม่ใช่ให้ญาติโยมจูงจมูกสนเขาวัวเขาควายไป ใช้งาน นั่นหมายถึงอย่าให้จิตตกเป็นทาสรับใช้ของโลกของสงสาร นี่ให้พากันเข้าใจ อย่าประมาท นี่ตั้งสติดีๆฝึกเจ้าของเอาจนมันช่ำชองเอาจนมันไม่เผลอนู่นแหละ นี่พากันเข้าใจอย่างนั้น อย่าปล่อยจิตให้ ทอด ธุระมากจนไม่ได้สนใจอะไรเลยอันนี้ไม่ดี ฝึกเจ้าของดึงเอาเจ้าของ มันเผลอก็ตั้งใหม่มันเผลอก็ตั้งใหม่อยู่นั่นเอาจนได้ เอาจนมันไม่เผลอนู่นแหละสติกับจิตแนบกันไปแนบกันไปทุกขณะทุกขณะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะพูดจะคิดจะหยิบจะจับจะขดจะคู้ ให้รู้ว่าขณะนี้ทำอะไร มีความรู้สึกเนื้อรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา สติก็แปลว่าความระลึกรู้อยู่แล้ว สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเสมอ อย่าเผลอ เผลอเมื่อไหร่แปลว่าความเพียรขาดลงเมื่อนั้นมีสติเมื่อไหร่เรียกว่าความเพียรตั้งมั่นตั้งต่อตั้งตรงต่อเนื่องเมื่อนั้น นี่ให้พากันเข้าใจ อย่าประมาท ไม่ใช่ออกพรรษาแล้วก็อีเหลื่อยเฉื่อยแฉะทั้งพระทั้งโยมใช้ไม่ได้นะขวางหูขวางตา นี่ตั้งใจปฏิบัติอันนี้ถึงจะได้เรียกว่ามาวัดถึงวัด ตั้งสติดีๆอย่าเผลอ ตั้งมั่น ถ้าเผลอเมื่อไหร่ความเพียรขาดเมื่อนั้นถ้าความเพียรขาดธรรมของพระเจ้าขาดลงไปเรื่องของกิเลสแทรกทันทีทันที ถ้าความเพียรตั้งมั่นธรรมของพระเจ้าเข้าแทรกเข้าแทรก กิเลสของพระเทวทัตลดลงลดลงลดลง ถ้าความเผลอลดลง ถ้าความเผลอลดลงความเพียรตั้งมั่นธรรมมากกว่ากิเลส ถ้าความเผลอมากขึ้นธรรมน้อยกว่ากิเลสกิเลสมากกว่าธรรมเห็นไหมฟัดเหวี่ยงกันอยู่อย่างนั้น นี่ให้พากันตั้งใจปฏิบัติอย่าทอดทุละ นะวันคืนล่วงไปล่วงไปล่วงไปไม่รู้วันตายรู้แต่วันเกิด ตายไปก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ได้ทำประโยชน์ จากการได้เกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติพบเจอพระพุทธศาสนา นี่เทศวันไหนวันไหนมันเน้นย้ำแต่ของเดิมๆธรรมะเป็นของเก่าเอามาเล่าใหม่ ให้พากันตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติแล้วจิตใจเราก็จะได้รับความสงบร่มเย็นเยือกเย็น ในที่สุดนี่การถึงธรรมมันถึงอย่างนี้ถึงด้วยการปฏิบัติไม่ได้ถึงด้วยน้ำลาย ให้พากันจำเอาเอาละที่นี่พอ